สวัสดีครับ ตอนนี้พิธี มาแก้บนนะครับเริ่มแล้วนะครับบวงสรวงน้อยนะครับ นี่แหละผู้ที่โชคดี ได้รับเงินรางวัล100,000 บาทนะครับรางวัลที่5 5เบอร์เพื่อได้
อ้าวใต้ทูบเนี่ย มาแต่ นี่นกมา นั้นน้ำกัน
วันนี้มีพี่น้องนางรำมา
ปักทูบน้ำกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 8ชีวิตนะครับยายชีวิต เป็นนางรำอาวุโสเมื่อนี้ ยกแขนแล้วข่าวถืออยู่บ่ <laughs> เอาท้าเบิ่งยายวิทย์ฟ้อนนะครับวันนี้ เพิ่นมาทั้งสองมาเมื่อเทินนะครับท่อลูกทรายเพิ่นมีนมานำ
หมดแล้วบ่ได้ หมดก็รู้แต่ ยัง
ขอต่อแล้วงวดต่อไปเลย
เอา เยนกไออธิษฐานแน่ เอาปักเลยแบบนี้ เอา อธิษฐานแน่
ขอเด้องดหน้าก็ขออีเด้อ
ปักคนมีปักสือกุยล่ะ
เอา
เอาตามความมันนั่นละตามความเหมาะสมมันละ
เพิ่มได้คู่ไหนเพิ่นกินมีมัดมันนั่นแต่ไม่ได้มีมัดก่อนเลย นะ ตอนนี้กำลังปักธูปนะครับเครื่องบวงสรวง นะครับ นี่ครับ ซอยล่างเพิ่นมาเนื้อนี้ละมาเพิ่นติดแคว หลวงปู่เพิ่นละมานี่
ครับก็สืบเนื่องจากคุณละ
ปู่พญานาคเพิ่น เพิ่นติดแควเฮ้อบ่นั้นได้นี่
งานพิธีบวงสรวงนะครับ เห็นว่าหลายท่านและเห็นว่ามีบางคนที่
คู่องเลย
มีประสงค์ดีนะครับสามารถ เอาแก้วเพิ่นออกนะครับเลย
แควเพิ่นนั่น
ใส่ล่างไปแก้วใหม่
เพิ่นมานชอบปีนี้แหละนี่
แล้วก็อธิษฐานพร้อมนะครับหลังจากอธิษฐานแบบนี้แหละ โชคได้มันนี่นะครับ เรียบร้อยเชิญทางพ่อพาม เต็มที่เด้อ
ต่อไปพราหมณ์นะครับพราหมณ์ครับซอยเอกชัย
เต็มที่เต็มยุทธสมุดนี่แล้วครับ
มงเพียนะครับ
โอ้อันนี้ยังไม่ทัน
เพื่อนพาย
ใต้น้ำหลังวัดตัวนี้
บวงสรวงรุ่นก่อนนั้นนะครับ
เลย เอาจุดเลยใต้เลย เอาเสื้อตัวอันนั้นได้
งวดต่อไปเลยนะครับ เราเบิ่งจะดีใจ เอาบทเก่า เอาตัวเก่าคือเก่าทุกอย่าง แต่ว่าเลขละ เป็นตัวเลขกะ เราเบิ่งเอาครับแต่ผมนี่ยืนนำตัวเก่านำความคิดผมนะ ความคิดผมเพราะว่ามันเคยข้าม
ได้แล้วทิ้งทำเนี่ย
งวดกันนะ
เอาจากเพลงมันดีนะ
ฮะ
สองเพลงคือเก่านะ
อ๋อเอาสองเพลงนะครับ
เพิ่นอันนั้น
เออ
เพิ่นติดต่อมาแล้วเพียงละเจ้า
เพลงละเศร้าห้าเพลงกันได้เนาะ <laughs> นะครับ
ผมมาอยู่นี่กะ
นางลำละวานนะครับ
อาจจะเป็น
นางลำละวานละวานมา
งวดต่อไปอาจจะเป็น แก้ว งวดต่อไปอาจจะเป็นไก่งวดต่อไปอาจจะเป็นบอลงวดต่อไปอาจจะเป็นนี่
โอ้
อ้าวข้ามแต่มีเคยเชื่อข้ามมาพีซอ่ะ
อันนี้พิธีพราหมณ์เริ่ม
เอาตั้ง นะโมพร้อมกันนะครับเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะมุหะ กะสุภุ นะยะทะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ปะสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ นะปิตัง พยามะ นาคะ อภินัง นาคา สาธุโนพันเต ยะมะยะมะ อะมุหะ กะสุภุ นะยะคะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอาอุ นะติตัง พะยามะ นาคะ อภินัง นาคา สาธุโนภันเต ยะมะยะมะ อะมุหะ กะสุภุ นะยะคะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอาอุ นะติตัง พยามะ นาคะ อภินัง นาคา สาธุโนภันเต ยะมะยะมะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา พ่อปู่พญานาค มหาลาภหีบคำ ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา พ่อปู่พญานาค มหาลาภหีบคำ ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา พ่อปู่พญานาค มหาลาภหีบคำ ปูเชมิ เอาอันนี้มีต้องเว้านำก็ได้เนาะครับเนาะหรือว่าหลวง อันนั้นก็แล้วแต่ เอามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ผ่านมาเนาะครับ ก็เป็นโชคเป็นลาภเนาะครับก็ถือว่ามาแก้ที่ได้ขอได้บนได้อะไรไว้เนาะครับเนาะก็ซุมขน้อยทั้งหลายก็ซุมลูกหลานในบ้านก็ได้โชคได้ลาภก็มาถวายดอกไม้มงคลเครื่องบูชาสักการะนี่ครับแก่พญานาคทั้งหมดทั้งมวลเนาะครับเนาะมีพ่อปู่พญานาคมหาลาภหีบคำอยู่เบื้องหน้านี้นะครับเนาะโอ้พ่อปู่มหาลาภพญานาคมหาลาภหีบคำนะครับก็ขอจงประทานพรเพื่อบังเกิดความสุขความเจริญบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีมีสมบัติเนาะครับเนาะมีเงินมีทองตามที่เคยได้มาเนาะครับเนาะเอาก็ขอคำอธิษฐานคำขอนี้ก็จงบังเกิดแก่ทุกคนเนาะครับที่มาแล้วก็ชาวบ้านบ้านห้วยหีบเฮาเนาะครับเนาะสาธุเอาเลยนะครับเด้อเพื่อจะได้เพื่อยังเลิกก็อธิษฐานเอาเลยเนาะครับเนาะ
สาธุงวดหน้าขอนำเด้อหลวงปู่เด้อถือเบอร์ละโต <laughs>
เอาเจ้าภาพใหญ่